วันที่สี่ สิบเอ็ดนาฬิกา เปี้ยงเลยจ้า เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม เราก็อยู่ที่ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ใหญ่โตมโหฬาร และที่นี่ที่ทุกท่านเห็นนั่นก็คือ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ช้างอารีนานะครับผมยิ่งใหญ่อลังการนะ สมชื่อจริงๆ กับทริปนี้นะแดดเมืองไทยจะร้อนสักเท่าไหร่เชียวร้อนจริงครับผม ไปก่อน วันที่สี่ feel เหมือนมานั่งร้านอาหาร ห้องอาหารกับครอบครัว ออกมาได้ สองโลได้มั้ย ลืมใส่ถุงมือจะมาจอดแต่ไม่ไหวแล้วร้อนนี่ขนาดลมพัดยังร้อนวูบเลย โอ้ย ดูแดด หลบร่มนะ ไม่ไหวว่ะ สุรินทร์จ้าวิ่งมาได้ห้าสิบโลนะไม่ไหว เปิดห้องเลยครับ พอร้อนวูบเลยฮะ ถึงขนาดต้องเปิดห้องดีกว่าวะ ไม่ไหวว่าร้อนจัดคือลมที่พัดมานี่คือเป็นลมร้อนเลยขี่รถนี่คือแบบ ดูดิ เหงื่อเปียกอะ ลมวูบวูบวูบ เพิ่งขี่มาได้ห้าสิบโลสุรินทร์แล้วจ้า ไป นอนก่อนสองร้อยห้าสิบ กลางคืนค่อยออก ขี่มาสักพักคอนเทนต์อีกแล้วไอ้เหี้ย เปิดห้องกะ นอนพักเย็นๆแอร์แม่งไม่เย็นอีกกูต้องไปเอาพัดลมมาเนี่ยโอ้ ยอมเสียตังค์เพราะขี่ไม่ไหวร้อน เปิดมาแอร์ไม่เย็นนี่ โอ้ยแห้งแล้วผมเพื่อน ยูฮู จังหวัด ศรีสะเกษสวัสดี สองทุ่มหรือยัง ทุ่มครึ่งครับผมเดี๋ยวหาอะไรทานแถวนี้ก่อน ยูฮู ถึงแล้วอุบล พอแค่นี้ก่อน ไม่ได้เห็นอะไรหรอกเข้าที่พักแล้ว แถวนี้ดีดีดีที่พักถูกถูก สี่ร้อยบาทไปลุย เดี๋ยวเรามีสหาย พาเราไปเที่ยวนะฮะวันนี้ พี่เต่าน้อยอุบลนะครับผม ฮ่าฮ่าคืนนี้สบายครับผม เรามีทีมงานจากอุบลมารับนะครับผมนี่ ไปไปไปเราจะไปไหนกันนะพี่เต่า
ริมมูลพี่
มันเป็นคือมันคืออะไร ริมแม่น้ำเหรอ
ใช่พี่
ที่นั่งชิลอะไรเงี้ย
ใช่จุดรวมตัววัยรุ่น
เราตัวไปเรื่อยเมื่อวานกูไปช้างอารีนามารอบนึงแล้วนะไอชิบหายมี <laughs> วัยรุ่นจริงอ่ะ เอาแว้นกันทั้งคืนเลยอ่ะ ไอ้หมอลำเว้ย
รถเฮน่ะ
รถแอร์เหรอ ริมน้ำมูลนะเรามาดูบรรยากาศกันครับผม
เกาะคือสูงกลับ
ว้าว
กลับมาก็ ถ้าเปรียบเทียบก็มีแต่รุ่นลูก
feel แบบมาสะพาน ชลบุรีอ่ะ อ้าวแจ๋วอ่ะ ดีอ่ะ เฮ้ยสาวสาวโอ้โหเหี้ยขาโจ้เลยสัส
อ๋อจริงวะ
เพิ่งหนีจากเมื่อวานมาบุรีรัมย์กูมาเจอของจริงเลยพวก อ่า ฟิล ข้างทาง เหมือนว่าเหมือนสะพานที่ชลบุรีเลย อ๋อเหรอ ส่อง people กันนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูทีเด็ดอุบล เนียน อันนี้พนักงานร้านปลาหมึกไอ้อ้วนข้างทางครับผม ขออนุญาตนะครับผม ดูครับ สามคนนะ ดูดิ ร้านนี้ขายกันมือแบบลุยขอบคุณมากครับ ไงจ้าว่าเพื่อน <laughs> ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อนี่ไง แต่แก๊งใหญ่ครับผมเอาน้องรถไม่ติด ให้ยันไปข้างหน้า เนี่ยร้านมอไซค์เนี่ย ฝั่งตรงข้ามอ่ะ